สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยวชมบรรยากาศบนดอยขะม้อนะครับ ดอยขะม้อตั้งอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ส่วนคลิปนี้จะพาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ นี่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นบนดอยขะม้อนะครับ จากจุดชมวิว ช่วงเช้าๆจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมากนะครับ บนดอยขะม้อนี้จะมีจุดชมวิวหลายๆจุดนะครับที่สวยงาม คนที่ขึ้นมาที่ดอยขะม้อนี้ส่วนใหญ่จะขึ้นมาเอาน้ำทิพย์บนดอยนะครับ แต่ที่ดอยขะม้อนี้จะมีธรรมชาติที่สวยงามเป็นจุดชมวิวหลายๆจุดนะครับ แต่จะต้องเดินหาหน่อยหนึ่งนะครับ มีหลายๆจุดนะครับ อ่างเก็บน้ำที่เห็นอยู่ข้างล่างโน้นก็คืออ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกมุมหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือของดอยขม้อนะครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นดอยขม้อ จุดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นถึงยอดดอยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงตอนกลางวันนะครับ ช่วงที่เรามานี่บรรยากาศดีมากนะครับ ฟ้าเปิดโล่งจะมองเห็นวิวได้ชัดเจนมากนะครับ บรรยากาศช่วงตอนเย็นที่นี่สวยงามมากนะครับ ช่วงตอนกลางคืนก็จะมองเห็นตัวจังหวัดลำพูนได้ชัดเจนมากนะครับ เช้าอีกวันหนึ่งที่ดอยขม้อแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือดอยขม้ออำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ